うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。
โย่สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับสู่ Tom and Jerry Chase นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้าหนู คาวบอยเนี่ย ไม่เอาคาวบอยดีกว่านะครับผม7 โมงแล้วเนี่ย อ๋อเพิ่ง10 โมงนะครับผม หนาวอะไรกันเถอะ เดี๋ยวทีว่าจะได้เจอห้องไหม5 4เจอแล้วครับผม อยู่กับสุกแต่ อยากได้เจ้าหนูนักสืบมากเลย จุกง่ายดี ก็แต่โทษทีผมเป็นสายฟรีนะครับทุกคนไม่ได้สายเติมนะขอโทษด้วย skill ของเจ้าหนูก็คือ เลเวล 1นะครับเพิ่มความเร็วใน การผลักชีสนะผมนะ เลเวล 2ก็คือ ขณะที่ผลักชีสความสามารถในการเคลื่อนที่และการกระโดดเพิ่มขึ้นนะแล้วก็เลเวล 3นะครับก็บอกว่า ทุกครั้งที่ดันชีส ก้อน อ่านไม่ทัน ถ้าอยู่ด่านปราสาทอีกแล้วนะครับผมนะ ปราสาทปราสาท เดี๋ยวชีสข้างบนปะชีสอยู่ข้างบนเนาะ เอ้า ลงไปสิ ชิ้นหนึ่งก้อน เฮ้ยบนข้างบน นี่หนึ่งก้อน อันนี้เป็นยานะฮะ เสร็จแล้วไอ้ก้อน เอออุ้ย พังแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ทันไรพังจริงแล้วเหรอ นี่กินยาก่อนนะครับผม วิ่งหายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนที่ยาจะหมดเราต้องหาชีสให้ได้ ชีสไหนวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้เห็นชีสอยู่นะ อ๋อดัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ยาอะไร ยาสายตายาวนะผมเก็บไว้ กินก่อน เฮ้ย ราชา ด่านนี้คือห้ามให้พระราชาตื่นนะครับผม ไปไหน อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน โอ้ยทุบมันไม่ทันเลยครับท่านผู้ชมเร็วมาก นี่ชีสก้อนเดียวนี่ชีสสับสองก้อนใช่ปะ โอเค ชีสไหนวะ ตีมัน ล้มขึ้นมาอะไรของนี้เนี่ย มึงต้องอัศวินเหรอก็ดีนะ อุ้ย แหมเฮ้ย ทำเพื่อนเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มาแล้ว เรามาชมเพื่อนนะครับว่าทำไงต่อ เขากำลังกินเค้กนะผมวันนี้ นี่แน่ จะชีสแล้ว อ้าวยืนอะไรเนี่ย เอาแล้วหมดเวลาแล้ว เยี่ยมเยี่ยม รู้จักอีกแล้วนะครับผมโอ้ไม่น่าเลย โอ้เด็ดมัดเด็ดมากครับผม เย้เข้าไปเลยเข้าไปเลย เย้ชนะแล้วผมนะ เย้เย้ชนะแล้ว เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย